สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ดอกลาดาหลาสีแดงค่ะกำลังติดดอกสวยเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็คือดอกบานของดาหลาแดง ซูมใกล้ๆสวยงามมาก มาด้านนี้นี่ดอกตูม มาด้านนี้ก็ตูม คลี่ตัวนี้ออกสีอ่ากำลังสวยเลยกำลังจะบานนะคะ ลาดอกดาหลาสีแดง อันนี้ก็คือเริ่มโรยแล้วนะคะ ดาหลาแดงมันก็จะมีลำก้าน ที่เป็นสีแดง ลำต้นก็แดงนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะได้พันธุ์ดาหลาสีแดง ไปปลูกกันไหม ถ้าสนใจอยากจะได้ทักมาที่อ้อได้เลยนะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์ เก้า อังสราศูนย์เก้าค่ะเพื่อนๆคะ กับหน่อพันธุ์ของดาหลาสีแดง จัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่สนใจนะคะ ให้ดูเต็มสวนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ